<laughs> มาแต่น้อยแต่
หนุ่ยมาเดี๋ยวปลาลูเลี้ยงถึงอีไปปลานั่น จึงหนุ่ยเจ้าลุงแก้วว่าจะหนกเข้าซ้ำหัวหนกเข้า ได้เลย
ก็ได้ดอกเขาเลยแต่
นกเอียงจ้องหัวนกเอียงได้เลย
<laughs> ก็ได้นกเอียงเลย
ดอกบอลว่าจุกจ้องหัวนกเข้าได้เลย
แต่มันชมกันไม่ได้
ได้มันจ้องกันได้เหมือนหนึ่งกว่านี้ถ้าหลกไส้หลกกลัวพวงเข้าไปกันก็บางทีได้สองมือ
ร้อยนูนาขอไอ้แจ๊
ได้หนุ่ยก็เบี้ยลุงแก้วนักลอยดิ
<laughs> ไอ้แจ๊มึงแหละกูเป็นแม่พิมพ์ตั้งออกมาให้มึงใจได้เออ
หนุ่ยก็นักลอยหนุ่ยไม่ได้กินข้าวที่วันนี้จึงหนุ่ยเล่นก็ไข่แม่ชิ้นนึงหนุ่ยว่าไอ้เจอแม่ชิ้นจากอัน
<laughs> พี่ได้มึงไอ้แจ๊แม่ชินอยู่เพื่อมึงอ่ะ
เอ้าแม่ชิ้นน่ะมันกินอิ่มแล้วมันอันใหญ่แต่ว่าลูกชิ้นน่ะมันอันเล็กเนอะมันกินไม่อิ่ม
โอ้
อันเนี้ยลุงแก้วมีมาจักลอย จากปากแรงจำแก้วใจไม่แรงเด้า
ไม่มี ก็ได้
จิ้มตาลุด
แต่พิมพ์เองได้พอได้ให้นี่พิมพ์เองไม่ได้ ไอ้แต่แล้วใช่มึงไม่ไปขอตังค์แม่มึงเอ้ยมาแม่มึงรวย
แม่หนุ่ยไม่ใช่อยู่ที่บ้านแม่ไปละมาโต
แม่แล้วแม่มึงเป็นไงเลย
แม่หนุ่ยเป็นคนแก่
ตึงพ่อมึงอ่ะ
พ่อหนุ่ยนั่นน่ะเป็นคนได้
ตึงมึงอ่ะ
หนุ่ยน่ะเป็นคนหาใจ นั่นไง
ร้อยจริงบ้านมึง
ลุงแก้วมาเดี๋ยวหน่อยนี่
มาแต่วงถมปรักดู คนกินถมก็อยู่วงถมคนกินเหล้าก็อยู่วงเหล้า
ซึ่งถ้าคนยอมทำดาว
ก็อยู่ทุกวงเงินจะกินกับเปือนอยู่
เอาไปนั่นแล้ว
แต่
ชัดเจนเลย
<laughs> แม่มึงเป็นเค้กพ่อมึงเป็นเตยแต่พ่อมึงทำงานได้เลยอยู่ไอ้เต็ด
เอ้าพ่อหนุ่ยนั่นเป็นคนใหญ่คนโตลุงแก้ว
โอ้เป็นคนใหญ่คนโต
ครับใครก็ไม่อ่านนะไม่ว่าใครพอเล่นว่าได้ทุกคนไม่ว่าที่เป็นชาติวัดไม่ว่าเป็นผู้หมวดไม่ว่าเป็นนายอำเภอพอเล่นว่าได้หมดเลย
เป็นใหญ่ร้อยนะพ่อมึงนะแล้วพ่อมึงเป็นอะไรไอ้ก้อย
พ่อหนุ่ยน่ะเป็นช่างตัดผม
เอ้า ลูกเอา
อันเนี้ยเป็นช่างตัดผมไม่มีใครอ่านทำได้พอเล่นว่าได้ทุกคนเลย
ร้อยเว้ยแต่ว่าแต่มึงขึ้นโรงเรียนปอเนาะ
หนุ่ยนั่นขึ้นบ่อซ้ำเนี่ยลุงแก้ว
เอาปีหน้าปอสี่
ไม่บ่อที่หนุ่ยไม่ขึ้นเลยหนุ่ยออกแล้ว
แล้วเจยอ่ะออกเจยอ่ะ
มันบ่อที่มันอยู่ตรงนี้โดเพราะมันเป็นตึกที่ตั้งที่พระอาจารย์เนี่ยเคยออก
รู้ชู
นุ้ยขึ้นเดี๋ยวบอกจ้าบอกแล้วบอกที่หนูไม่ออกอ๋อนุ้ยไม่ขึ้นเดี๋ยวก็มันจุ้งเกิน
อ๋อไม่ขึ้นแล้วนะ
ครับ
<laughs> ไปไอ้ตัดไปเที่ยวบ้านกู
มีไรกินมั่งเดี๋ยวที่บ้านลุงแก้ว
โอ้บ้านกูมีหน้าปฏิเสธด้วย
น้ำไม่ไรแล้วน้ำบริเรศ
หน้าเปล่าเลย
อ้าวนึกว่าน้ำจม น้ำเปล่านี่
โอ้บ้านกูลูกสาวช่วยไปอันว่าได้ไม่ใจเกิดเอง
โอ้ใช่แล้วว่าบ่าวบ้ามาลุมจีบลูกสาวลุงแก้วกันหรือ
ไม่น้ำท่วมบันไดนะกูอยากบันไดขึ้นมาบนบ้าน
เอ้า แล้วนึกว่าลูกสาวด้วย นึกก็เรียกว่าลูกสาวลุงแก้วว่าหลานมันลุงแก้วแบบนี้ไหมอ่ะ
โอ้บ้าเจ้าแบบนั้น <laughs> มีพกเหมือนแม่มันเด้อ
อ๋อนึกว่าว่าหลานจึงเหมือนก้อนลุงแก้วข้ายาว่าหลานอยู่จึงผันเตื้อว่านี่ไม่ใกล้
<laughs> ทีนี้ไม่รู้ไอ้ค่ายซื้อนี่ไม่มีใครซื้อ เอาน้องแซวบ้านน้องอยู่ไหนนั่น
อ๋อสวัสดีค่ะพี่นุ่นนุย
สวัสดีน้อง
ฉันนี่เป็นคนสุราษฎร์ค่ะ
เอาแล้วน้องอยู่ตรงไหนก่อนสุราษฎร์
อ๋อฉันเป็นคนลังสวนค่ะ
หลังชวนชุมพรนั้น
ไม่ใช่ลังสวนชุมพรกับลังสวนยางนี่ค่ะ
โอ้ ข้าวนึง
เอาบัดบัวครับพี่นุ่นนุยใจ
นึกว่าหลังสวนชุมพรเอา
เห็นแรงยาพนันแหละกับน้องอะค่ะ
โอ้อย่าลองนะคนดีเดี๋ยวพี่จะซื้อรสดีให้เธอกินนะจ๊ะ
ไอ้หลอกดีบันฉันลุยโทกฉันไม่เอาแล้วค่ะ
โอ้